โคตรเยอะอะ ดู นี่ขนาดแบบ ขนาดเอามาแค่เสี้ยวเดียว โอ้ เต็มถุงนะครับ บอกเลย นี่แหละของแท้ อันนี้จะเอาไปตกปลาดำนะครับ นี่ Blackfish ของโปรด อ้าว ได้ตังค์ด้วยว่ะ ดู หมานมากเลย ได้ตังค์ด้วยครับนี่
ปลาดำที่ว่านี้ก็คือปลา blackfish นะครับผม ซึ่งเขาจะชอบกินสาหร่าย จะไม่กินไก่กินเนื้อนะครับผม เป็นปลามังสวิรัติ โอ้ย พูดติดขัด บรรยากาศอยู่ที่ La perouse นะครับ ถ้าใครอยากมาเก็บก็มาได้เลย จะเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ สีเขียวๆ ให้มองหาอยู่ตามโขดหินนะครับผม เอาไปตกปลาได้เลย
ได้แล้วนะครับผม นี่ สองถุงเต็มๆเลย